นี้เราอยู่ในเกม Microsoft Flight Sim 2024 นะครับ วันนี้เราจะมาสอนตั้งปุ่มนะ ตั้งปุ่มยังไงให้เหมือนกับ 2020 นะครับ อันดับแรกให้เราไปเลือกคีย์บอร์ดเป็น 2020 ก่อนนะครับ ให้ทำการ Copy นะครับ พอ Copy เสร็จมาแล้วให้เราตั้งชื่อนะครับ สมมติผมจะเอา ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ ให้เราจำได้นะครับ อาจจะเป็น MSFS 2020 ก็ได้นะครับ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดติ๊ก 2 อันนี้ครับ เป็น Apply to Aircraft แล้วครับ แล้วก็ Set to Default นะครับ มันก็จะ สามารถมันจะตั้งค่าให้ทุกเครื่องเลยนะครับ แล้วเป็นเซตเป็น default ด้วยนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งค่าเมื่อเราเซต เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว ให้เรามาเปลี่ยนเป็น name ที่เราเซตไว้นะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น 2024 เนาะ ส่วนปุ่มที่เราจะตั้งนะครับ ปุ่มแรกจะเป็น ปุ่ม W นะครับ W นะครับ ก็จะเป็น move forward นะครับ ก็จะเป็นตัว W นะครับ แล้วก็จะมี move forward ตัวที่2นะครับ เป็น W แล้วก็ numpad 8 นะครับ ปุ่มที่2ก็จะเป็น S นะครับ ก็จะเป็น back forward move back forward นะครับ แล้วก็ move forward แล้วก็เป็น numpad 2 นะครับผม ส่วนปุ่มที่3ก็จะเป็น ปุ่ม A นะครับ A ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ move right นี่ move ทางขวานี่เขาเซตมาให้แล้วนะครับ เรียบร้อย ปุ่มที่เราจะตั้งก็คือปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ 4 ก็จะเป็น ปุ่มเดินทางซ้ายนะครับผม ก็จะเป็นตัว D นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ปุ่มที่ 5 นะครับ จะเป็น Shift C นะครับ Shift C นี้จะเอาไว้ ขึ้นเครื่องนะครับผม ในตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับ จะเป็นปุ่ม Enter นะครับ เป็น Quick นี่ครับ เอาไว้เล่นโหมด Career Mode นะครับ เท่านี้ก็ปุ่มก็จะเหมือน 2020 แล้วนะครับ ครับปุ่มที่เราตั้งก็จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้าย หันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ แล้วก็ชิป C นะครับ เอาไว้ขึ้นเครื่องนะครับผม แล้วก็ปุ่ม Enter เอาไว้เล่นโหมด Career Mode ครับ เท่านี้ปุ่มเราก็จะเหมือน 2024 แล้วจะเหมือน 2020 แล้วนะครับ โอเคครับ การตั้งปุ่มก็จะมีแค่นี้นะครับผม แล้วก็แถมให้อีก หนึ่งปุ่มนะครับผม ปุ่มเซฟมุมกล้องนะครับ เวลาเราจะเซฟมุมกล้องให้เราเดินไปนะครับ โดยการกด Shift กด Alternate นะครับ แล้วก็เลือกลูกศรเนาะ เดินไปตรงมุมที่เราต้องการนะครับผม สมมติ ผมอยากได้มุมนี้เนาะ มุมหน้าต่าง มุมมองหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็ให้กดเซฟโดยการกด Ctrl Alternate แล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ อย่างมุมนี้ผมจะเซฟไว้ที่ 0 เนาะ แล้วกด Ctrl Alternate แล้วเลข 0 นะครับ พอเราเปลี่ยนมุมกล้องครับ เราต้องการจะใช้ เรากด Alternate 0 ครับ เพื่อโหลดมุมกล้องเนาะ มุมกล้องก็จะมาทางนี้ ไม่ว่าเราจะไปทางไหนครับ เรากด Alternate แล้วก็กดเลขที่เราเซฟไว้มันก็จะมา ตามมุมกล้องที่เราเซฟเนาะ อย่างผมเซฟไว้ x 2 ตรงปีก x Alternate 3 นะ ตรงปีกก็จะมา แล้วก็ไล่กดไป โอเคครับ ปุ่มก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดี